เปิดเอาเลยครับ อยู่ในถังเปิดเอาเลยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกิตติมาสตอรี่ค่ะ ก่อนรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้หมอลำเสียงวิหค ทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านเหล่างิ้ว อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ท่านไหนอยู่ใกล้มาให้กำลังใจทีมงานกันเยอะๆนะคะ
ซุมขี้เหล้าก็ว่ามันจะไปนั่งกลางเลยเด้อทุกข่อยสิออกไปเหี่ยวยากพะนะก็เลยซี่ริมๆจักหน่อย
เอาคือเป็นตาซังแท้คืออายุได้ๆกันแฝดบ่นี่ บ่แฝดแม่นบ่เกิดได้ๆกันบ่คุณยาย เออคือเป็นตาซังแท้สี่สาวแหม
เต้นสนั่นนี่เนี่ย
บ่ค่ะ
ทั้งเครื่องเลย
โอ้อยู่บ้านนี่บ่ค่ะ อุ๊ยคือเป็นตาซังแท้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะอุ๊ยไหว้ก็สวยหลานหมดทั้งสี่สาวนี่บ่ ป๊าดสะออนแท้หลานแหม
ทำกันเบิดเลยเนาะ
มีแต่ เนาะ ใหญ่ทันกันเนาะโอ้ โอ้มักมักเพลง
กลุ่มนั้นบ่มีเด็กน้อยผู้ชายมีแต่แม่หญิงกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งอะมีแต่เด็กน้อยผู้ชาย
บ่ค่ะโอ้เป็นคุ้มติ
เป็นจุ้ม
อันมีแต่แม่หญิงว่าตินี่รุ่นนี้บ่ค่ะ
แม่น
อุ๊ยคือเป็นตาซังแท้ เรียนอยู่โรงเรียนไหนคะ โรงเรียนอะไรคะ
ดูโมจิ ดูโมจิยิ้ม ตอบสิว่าหนูโรงเรียนเลย
โรงเรียนอะไรคะ
เอาแล้ว
โรงเรียนศูนย์ค่ะยังยังเรียนศูนย์อยู่ค่ะ
แก้มเอาไหม
พ่อพ่อแม่แม่เริ่มมาจับจองที่นั่งนะคะ ปูสาดปูเสื่อค่ะสาดเริ่มมาแล้วค่ะ ถ้าอยากให้นั่งออกง่ายๆนั่งนำสะสายไฟนั่นค่ะ
บัตรเท่าไหร่คะ
เพราะว่าสายไฟมันจะเป็นกลาง มันร้อยหนึ่งบ่หรือร้อยยี่สิบบ่ค่ะประมาณนี้บ่ทุกเที่ยวเพิ่นมาเท่าใด
บ่รู้คือกัน
ร้อยยี่สิบมากกว่า
อย่าเกินร้อยยี่เด้อคือคุณ
แต่อุ้งอิงกันยังร้อยยี่สิบ ทั้งหันเขาเจ้าพึ่งเบิ่งอยู่บ้านน้องต่อเนาะ เออร้อยยี่สิบ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้ไป อยู่บ้านเจ้าของเจ้ากั้นตรงนั้นไว้เด้กั้นตรงนั้น
เจ้ามาขายดอก
อันนี้เพิ่นเป็นงานอิหยัง
แม่น
อันนี้งานหยังค่ะ มื้อนี้งานหยัง บ่อ๋อ
เจ้าก็สิกั้นมาหมดตัวเพราะว่าหามคนปี
โมจิไม่กินเหรอ
ปีนได้อยู่ติ
ปีนบ่ได้ดอก
มันเป็นน้ำแหม <coughs> สวัสดีครับ เสียงหาย โอ้ยไม่สบายแต่นี่เสียงก็พอได้ฟื้นอยู่
เอาแล้วมาขายกาแฟ แล้วมามาขายอยู่นี่ ลงคลิปดีดีข่อยเบิ่ง ขายแต่กาแฟ แล้วขายกาแฟให้นักร้อง
ตรงข้ามเป็นวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ เป็นบริเวณวัด เดินทางสะดวกสบายนะคะ เข้ามาก็เจอเลยนะคะ อยู่กลางหมู่บ้าน วันนี้นะคะ บริษัทคำคูณศรีสุขนะคะ แจกเสื้อ โอ ที ทีมงานเสียงวิหคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ